ฟูมากนะครับบอกเลยนะครับ
เหมือนตัวอะไรไม่รู้ว่ายืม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 อ่ะ ดูสิอุ้ย
เหมือนเอเลี่ยนเลยทุกคน
ดู
ทุกคนนี่นะครับคือแผ่นเจลลดไข้นะครับซีเนี่ยจะมาทำการทดลองนะครับว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนไปถ้าเราเอาแผ่นเจลลดไข้นะครับจุ่มลงไปในน้ำนั่นเอง
อืม
เริ่มกันเลยนะคะอันดับแรกเราก็ต้องลอกมันก็จะเนืนหนืดนืดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลย
อืมเป็นยังไงบ้างอ่ะ อืม
แล้วจากนั้นนะครับเราก็ต้องรอเวลานะครับ
รอเวลากี่ชั่วโมงครับ
ห้าชั่วโมงครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าห้าชั่วโมง
ครับผม
ผลออกมามันจะเป็นยังไงเนาะ
ครับ
โอเค
หลังจากห้าชั่วโมงผ่านไปนะครับนี่นะครับสิ่งที่ซีได้มาครับคือมันแบบ
อืม
รู้สึก
ไหนลองจับสิ
เฮ้ย
เป็นยังไง
มันเหมือนมันรู้สึกแปลกๆครับมันคือมัน
อุ้ยดูมันฟูมากนะสิ
มันฟูมากนะครับบอกเลยนะครับ
เหมือนตัวอะไรไม่รู้ว่ายืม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 อ่ะ ดูสิอุ้ย
เหมือนเอเลี่ยนเลยทุกคน
ดูสิ อุ้ย ดู
เออ
มันเคี้ยวอ่ะ มันดูขยงมือไหม
ดูขยงมือครับแล้วก็จักรจีด้วย
อืม
ทุกคนบอกเลยว่าไปลองทำกันดูได้นะครับ บอกเลยว่าสนุกมากๆเลย นี่
อืม ดูสิดูสิดูสิเอ้ย
เยอะ
จับสิ อุ้ยมันนิ่มๆหยิบๆอ่ะ
ๆเออเขาลองไง
ลวก
เออ
มันเหมือน
นี่นะครับสภาพของมันนะครับก็
มันฟูและใหญ่มากเลยเนาะ
ครับอันนี้ซีแบบ มันคือมันฟูเองจริงๆเลยนะครับ
มันแบบมันได้น้ำใช่ไหมมันอมน้ำ
คือมันอมน้ำนะครับตัวเจลเนี่ยมันอมน้ำจนมันฟูขึ้นมานะครับ
อืม
แบบนี้เลย ซึ่งมันก็แปลกๆนะครับแล้วก็ รู้สึกยุกหยุ่ยมากเลยทุกคนเนี่ยดูดิ แถมลื่นด้วยนะทุกคน นี่ลื่นมากเลยนะครับ
อุ้ย
นี่ เดี๋ยวทุกคนมันลื่นมาก
อืม
สนุกมากๆเลยครับ
มันลื่นเหรอ
ลื่นมากเลยหนูปล่อยแล้วนะ นี่นะทุกคนแล้วก็
ไหนลองหยิกมันดูสิบีบ อืม
เยอะทุกคนดูดิมันลื่นมาก เหมือนกำลังเอเลี่ยนกำลังคลาน บอกเลยว่าสนุกมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ซีทำคลิปต่อแบบนี้ต่อๆกันไปด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ